นี่แหละครับ นี่แหละครับคุณครูวิศวกรครับกำลังสั่งเด็กครับนี่ครับใส่หมวกครับนี่ครับ นี่ใส่หมวกทุกคนครับเท่นะครับนี่ใส่หมวกรอเลยนี่เอานี่ก็ไม่ได้ใส่หมวกเขานี่หมวกไปใส่
หมวกยังบ่มีครับ
หมวกยังไม่มีโอ้ยเขามีหมวกหมดแล้วเขาเป็นวิศวกรกันแล้ว นี่ อาจารย์ครับ มันเขามีหมวกครับ
มันมาสายครับ
มันมาสายเออไม่สาย
ไปเอาครับ
เออไปเอาหมวกครับนี่ครับนี่โอ้ มันมีผลไหมครับหมวกต่างสีกันมีผลไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
มีแค่บอกตำแหน่ง
มีบอกตำแหน่งใช่ไหมอ๋อ
เขาจะมีโค้ดสีของเขาว่าสีนี้
สีช่างอะไร
ฝีมือสีนี้จอปอสีนี้วิศวกร
อ๋อนี่แหละครับความรู้เหรอครับโบจักครับนี่โอ้
ขึ้นไปเองให้ขาตึง ข้างขวาน่ะ
นี่แหละครับกับเด็กแผนกช่างไฟฟ้าแล้วครับปีนเสาแล้วครับเรียนไฟฟ้าไม่มีตกต่ำครับเพราะตกสูงแน่นอนแล้วครับนี่ครับ
ขาขวาลงมา ให้มันตรงๆ
นี่แหละครับนี่ครับบรรยากาศการเรียนแผนกช่างไฟฟ้าแล้วครับสุดยอดแล้วครับนี่ครับเด็กๆครับนี่ครับครูคนเดิมนะครับคุณครูพานุวัฒน์นะครับนี่ครับ นี่ครับจบป.โทด้วยครับนี่ครับธรรมดาเลยครับ นี่พระนครเหนือเลยครับ นี่
ฝั่งตรงข้าม
โอ้บอกกันพ่อมธรรมดาเดี๋ยวบอกมูพ่อม
ลงก็ลงมาอย่าไปพูด
เดี๋ยวรอดก่อนครับดีแล้วครูสอน บอกมู เอาขึ้นสันเลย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 ขึ้นสันขึ้นสันวะ หนักโอ้บอก
คิดไม่ได้มาเมื่อวาน ใครขึ้นครับ
นี่แหละครับ
เมื่อกี้มึงมาปีนเสาในคิม
จบไปสำหรับคลิปนี้จะไปคลิปหน้าครับ
ขึ้นมาใช้เล็กเลย